God, I want to dream again. Take me where I've never been. I wanna go there. This time I'm not scared. Now I am unbreakable. It's unmistakable. No one can touch me. Nothing can stop me.
ฉันอยู่ที่ไหน โอ้โอ้โอ้ เจ็บ อ่า โอเค หายไม่ออก เย่ เย่ พร้อม มาตามกลับบ้าน เฮ้ย แสงไฟครับ แม่มาแล้วเจอแสงไฟ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องแป๊บนึงฮะ แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บนึงนะ ไม่อ่า ต้อง แป๊บแป๊บแป๊บ อ่า <laughs> ไม่มีความน่ากลัว ฮู เย่เย่ แม่ หนึ่งอันละเว้ย หนึ่งอันละเว้ย นี่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มาเป็นเพราะฟังฟันหันไป เธอจะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง สิ่งฉันที่เธอทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าจะทำได้อย่างไร เปลี่ยนคนที่คอยติดหัวใจ ให้รักกันเสียให้ได้ร้องผิด ตรงตั้งแต่วันที่ได้พบเจอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร จะไอ้ข้างในก็ยอมแพ้ แม้ที่ไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เฮ้ย เอ้ากระดาษจริงๆต้องมีไม่ใช่หรอ เอ้าอะไรวะ อุ้ยเหี้ยไม่หันไม่หันไม่หัน ไปแล้วไปแล้วไป ชอบเธออย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนมาตอนสุดท้ายปมมันจะโตหรือผิดแต่ได้รู้มาอุ้ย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 อีผอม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 ไปไหน อีผอมเอ้ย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 อย่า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 ประดาประดาอ่ามาไม่ได้แดกกูหรอกมึงพร้อมไหนพร้อมพร้อมไหนพร้อมพร้อมไหนพร้อม มาแล้วอู้อู้อุ้ยแปลกแท้จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน บอกเป็นเพราะฟ้ามันคงหรือใคร มึงหาได้แค่สองแผ่นอุ้ยผอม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 ใจเย็นลูก รักกินก็คิดบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้วิ่งตรงไปข้างหน้าแล้วอยากกินปะจิ แต่เธอคิดกับฉันว่ายังไง โอ้โหโอ้ยอือหือมึงให้กูผ่านไหมเนี่ยตกลงเหวอะเออ เอา ลงได้ด้วยเว้ย ฮ่า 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 โอ้ย โอ้ย ไม่สนว่าตอนสุดท้ายปลอมมันจะโซนี่ไปมาแล้วนี่หว่า เอ๊ะด่านเป็นยังไงวะ ฮ่าฮ่า โอ้ยติด ไอ้ ติดเลยต้องมา ตุ๊ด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  เฮ้ยเฮ้ย แม่ แม่สามอันแล้วสามอันแล้วกายโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าสีไม่สนว่า ไม่ต้องมีรู้ว่าไม่สนจะวิ่งตรงไปอย่างเข้มปฏิ เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยหันซ้ายไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันต้องไม่มีอะไรมันต้องไม่มีอะไรมันต้องไม่มีอะไรอู้ยมันต้องไม่มีอะไรลูกแหม แม่นอู้อู้อีผอมอีผอมมึงอีผอมตรงหน้ากูเลยนะมึงตรงหน้ากูเลย ไม่เป็นไร ขอที่ใจใจได้แสดงความจริงข้างใน แม่งอุ้ย ตูดนี่อืมอืมไม่ อืมเพลงนี้แหละแม่งตรงกับกูสุดละ เฮ้ยหลบซ้าย เมื่อไหร่มันจะเจอวะเออเจอแล้วเว้ยอ้าวรถคันเดิมอีก มันต้องมีดิถ้าใครเดินตามหลังมาอย่ามาลก ใจต้องไกลจากวันที่สองเราไกลห่าง จนโลกตอนนี้ไม่มีชีวิตไม่เหมือนเดิม เธอไปต่อใครกี่คนก็ถามถึงเรื่องเธอโอ้ยบอกฉันจะกังวล แล้วใครเลยจะรู้ ว่าใจฉันอ่อนแอกับคำว่าเปลี่ยนแปลง ไม่รู้มันจะสั่นอะไรไปไหนวะฉันยังทนใจไม่ไหว ให้จำว่าเกลียดเธอให้จำว่าแค้นเธอ พูดตรงๆแค่คิดยังไม่กล้าพอ แค่อยากถามเธอโอ้โห เอาดิวะ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือเปล่าทำได้เท่าฉันหรือเปล่า ส่วนคนอย่างฉัน ไอ เจออีผอมกูร้องไห้แล้ว อ้าวไม่มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่ตั้งหลักก่อนครับตั้งหลักก่อนครับ เฮ้ยชื่อป้าอีผอม ไม่มี เราวิ่งก้มหน้าอย่างเงี้ย อ่าไม่กลัวเอ้ยเฮ้ย เธอรู้ต่อไปโชคดีแค่ไหนที่ได้เธอ อู้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ยมันโกรธแล้วอ่ะ อย่าโกรธสิ นอนวานที่ดีเก็บในส่วนลึกตรงกลางใจหลับตาฝันก็ยังคงเย็น โอ้ย ว่าใจฉันอ่อนแอกับคำว่าเปลี่ยนแปลง แค่คิดจะลืมมันยังคงใจไม่ไหว แค่คำว่าเกลียดเธอโอ้ยอย่าอย่ามึงว่าแค้นเธอ พูดตรงๆแค่คิดยังไม่กล้าพอ เฮ้ยมันมึงมีสองตัวอะ เจอกัน part สองครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ